วันนี้พี่ภูมิกับน้องโดจะมาบอกชื่อ
อันนี้ก็คือ
อ่าสัตว์นะครับ ว่าสัตว์ตัวไหนมีชื่ออะไรบ้างใช่ไหมครับ
เริ่มจากตัวที่เออตัวที่ง่ายมากเลย
อ่าอ่าเริ่มจาก อ่าเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
อันนี้คือหมู
อันนี้อันนี้คือ
อ่าไหน หมูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับหมูภาษาอังกฤษ
โรบอกไดโนเสาร์
pig
pig หมูภาษาอังกฤษคืออะไรครับ pig ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้คือโรบอก
อันนี้คือแกะ อันนี้
อ่า
แต่อันนี้อันนี้คือ
คือไดโนเสาร์กินเนื้อ
มอเตอร์ไซค์
อ่า เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
คือ
ไดโนเสาร์นี่คือฮิปโปโป อันนี้คือม้า
เอาฝั่งนี้ก่อน
สิงโต
สิงโตภาษาอังกฤษคืออะไร
lion อันนี้ cow
ไดโนเสาร์อัน
ฮะอะไรนะ
cow
cow คือแล้วน้องโด
สิงโต
cow คืออะไร cow วัว
วัว
นี่คือรถมอเตอร์ไซค์
แต่อันนี้คือ
อ่ามอเตอร์ไซค์
แต่อันเนี้ยก็คือ
อันนี้
โอ
อันนี้เพื่อน้จำได้ไหม
ไดโนเสา
อันนี้คือจระเข้งับมือ
ร์
จระเข้งับ
crocodile
ไดโนเสาร์งับมือ
งับเจ็บกว่าเมื่อก่อนอีกนะ
โอ
อันนี้คือกอซิลล่า
้
อันนี้คือ นี่คือหมู
หมูภาษา
pig
ภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
pig
ที่
ข้าว
ฮิปโปเตมัส
วัว ช้า
lion
งจระเข้
cow zebra
zebra คืออะไร
ม้าลาย
ม้าลาย
tiger
tiger คืออะไรครับ
เสือ
ไหน tiger ไหน tiger โอ้แล้วสึ
tiger
ไดโนเสาร์ยักษ์
crocodile crocodile
เขาก็ได้เขาได้ภาษาภาษาไทยแปลว่าอะไร
ไป
จระเข้
จระเข้
เย้
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
เสือดาวเสือ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ฟันแหลมไหมไดโนเสาร์
ม้า
แต่นี่ฟันหัก
มอเตอร์ไซค์
อ่ะทำไมฟันหักครับ
เออ อันนี้คือ elephant
แล้วฟันคืออะไรครับ
ช้าง
โอ
ก็อตซิลล่า
้
เอออันนี้คือ cow ใหญ่
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
cow คือ
cow big
ฮะ
ติ๊กตก
cow big
cow big cow big คืออะไร cow big
วัวยักษ์
ตัวยักษ์
วัว วัวใหญ่
อันนี้คือ
แต่นี่คือไทเทราท็อป
robot ไดโน
robot
อันนี้
เ
ไดโนเสาร์
ก็คือจะไปโน
robot dinosaur
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือ
จะไป อันนี้ก็คือ
monkey big
คิงคองไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือไดโนเสาร์อะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือทีเลย
อันนี้คืออะไร
นี่คือใจไทโนเสาร์อันนี้คือสยามเมืองพานะ
โอ้โหสามธารณะ
นี่นี่นี่เพื่อนๆดูดูเรียนเรียนครับ
อันนี้คือไทเทรา
อ๋อ
อันนี้คือ
นี่ไทเทราท็อป
เรื่องแสงค่ะ
คืออะไรครับ อะไร
อันนี้ก็คือทีเร็กซ์อันนี้ก็คือไร
ตัวไหนเรืองแสง ตัวไหนเรืองแสงครับอม
ไรนก สไปโนเสาร์
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้เรืองแสง
หัว
อันนี้
อันนี้ก็คือ
อันนี้หนูรักแม่
อ๋อโอ้เรืองแสงตอนกลางคืน
จบแล้วโอเค วันนี้หนูกับดาโด
หนู เรา
มีงานให้
งานให้
ของเล่น.